Put on my red heels and did my hair. Waited up all night 'cause I thought you cared. And now you're calling me saying,
70-årsdag hjälpa Chris, Susanne och Per.
Jag är inte ledig den där gången.
På tisdag?
Vilken tisdag?
27, 20, nummer 27.
Waited up all night 'cause I thought you cared. And now you're calling me saying, babe, don't start a fight. Stop living a fantasy.
กลับมาจากในเมืองก็ปวดหัวเลย จะให้ดูไปซื้ออะไรมา ใช้ตังค์นิดหน่อย ก็ซื้ออันนี้มา เอาไปเก็บแล้ว <laughs> เห็นไหมอะ อย่างเงี้ย ซื้อมา3 อัน แล้วมันแถมฝาล็อกด้วย เพราะว่าจะเอามาเขาเรียกว่าอะไร แบ่งแยกขยะเนาะ ทุกครั้งแยกใส่ถุงข้าวสารเก่า เพราะว่าพี่คิดถือได้ใช่ไหม แล้วมันใหญ่ใช่ไหม ใหญ่มาก ใส่ได้เยอะๆ แล้วก็ค่อยรอไปทิ้ง แต่อันนี้มันแบบมัน เล็กกว่า <laughs> พี่คิดบอกมันเล็กไปเปล่า ก้อนละ79ก็ฝาปิดอยู่ไหน อยู่ข้างบนโต๊ะ แล้วก็ซื้ออันนี้มา อันเห็นมันถูกเดียนละแค่10เอง 10 โครนเนาะ ก็จะเอาไว้ใส่น้ำ ต้องล้างก่อนนะ ต้องล้างก่อน แล้วก็ซื้อฝาปิดกล่องอาหารมาทุกตอนนั้นซื้อ อะไรนะ แก้วมันมาใช่ไหม เพราะว่าจะทำขนม เราไม่ค่อยได้ทำไง ก็เลยคิดว่าเอามาเป็น กล่องข้าวแทนละกัน แล้วก็ซื้อฝาไมโครเวฟอันใหม่ เพราะอันเก่ามันละลายแล้ว <laughs> มันเป็นพลาสติกบาง ก็บางๆพอๆกัน เอาล้างก่อน บางกรอบอันนี้ก็ มัน ข้างๆมันเปาะเห็นไหม มันถูกด้วยอันนั้นก็ถูกอะไรแค่20อะไรเงี้ย เนี่ยเวลาแยกขยะก็ใส่ไป แล้วก็ได้อะไรมาอันนี้คือละที่อิเคยาใช่ไหม ได้ เขาเรียกว่าอะไร คักตุสนะเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไร ลืม กระบองเพชร ต้นนี้เท่าไหร่วะลืม59มั้งประมาณนั้นแหละ แล้วก็ซื้อต้นนี้มาต้นนี้เหมือนจะ39ต้องซื้อพวกต้นไม้ใบเขียวเพราะว่าตายยาก บางอันก็ตาย ตายไวเมื่ออยู่กับตอ แล้วก็ได้ผ้าเช็ดมือมา ผ้าเช็ดมือมาอันนี้25โครน แล้วก็ซื้ออีกแบบนึงมา เดี๋ยวแกะก่อน ผ้าเช็ดมือในห้องครัว เพราะว่าที่บ้านมี แบบนั้นอันนี้หนากว่านะ เป็นของแม่เอ้ยเป็นของ ย่าทวดคริส หนากว่าแต่สีมันเป็นแบบผ้าดิบเนาะ ลายนี้บางกว่าซื้อมาไว้ ให้มันสวยๆบ้าง แล้วก็ได้อะไรมาวะ ได้อิเคย่าหมดหรือยัง อิเคย่าเหมือนจะหมดแล้วนะ แล้วก็ อ๋อไปแวะมีโอมา ลดราคาได้อันนี้ กระถางใส่ ต้นไม้ดอกไม้ ดูราคาสิ เหลือ79โครน แต่อันนี้มันต้องระวังแตกง่ายนะพวกกระถางดอกไม้แล้วก็แจกัน เหลือ29โครน ใช่ปะวะ65อันเนี้ยแจกัน ไม่ใช่สิก็เป็นกระถางดอกไม้เหมือนกันอันนี้เป็นแก้วอันนี้เป็นสีเทา แล้วก็ได้โอ้ตอนนี้ปวดหัวไงอันนี้ก็เลยกลายเป็นปวดหัวยิ่งกว่าเดิม เป็นเขาเรียกว่าอะไรน้ำหอมที่อยู่ในบ้านอะ แต่แกะ หรือว่าเทียนวะซื้อผิด ซื้อเทียนมาจ้า โอ้ยกิน ลดราคาเหลือ69แต่หอมมากเลยนะขนาดไม่ได้จุด เดี๋ยวไปไว้ โอ้ยแล้วก็ อะไรนะ มีอะไร อันนี้คือมีโอหมดแล้ว อ๋อแล้วไปร้านมือสองมา ช่างเข้ากันเลยราวฟ้ากระเด็นมีโอนี่เหมือนจะแบบร้านดีมาก อันนี้ได้พระจีนมาจากร้านขายของ มือสอง เป็นกรอบรูปพระจีน เหลือแค่30เองได้มา30ว่าจะหาที่แขวนก่อน แล้วก็ได้อันนี้มา10 โครโน เห็นไหม แก๊บแก๊บหนีบผมถูกดี แล้วก็ได้แก้วมา2ใบ แก้วเขาลดราคา 50% ร้านมือสองนะ เหลือแค่ใบละ2ใบ5บาทเอง 2ใบ5โครโน มันสวยดี แล้วมันถูกด้วย แมวมากินน้ำ <laughs> ยังดูสภาพดีด้วย ไปละ เดี๋ยว โทรหาข้างบ้านก่อนว่าจะไปเอาเดรสกับ ป้าข้างบ้าน เพราะว่า เขาขาย ผ้า เดี๋ยวเก็บให้เขาแล้วก็ ว่าจะพักผ่อน กินข้าวดื่มน้ำแล้วก็พัก